การเกิดขึ้นของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ เกิดขึ้นในแต่ละยุค ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นำให้ คนสัตว์สิ่งของ รู้เห็นถึงธรรมทั้งหมด รู้เห็นถึงแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด นำให้รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จาก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดให้ธาตุ อยู่ในบังคับควบคุมเป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง ทาน ศีล สมาธิ ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงตัวตนเที่ยงแท้ ไม่เสื่อมสลาย ไม่ให้ถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ อยู่อย่างมั่นคงยั่งยืน ให้ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียนรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทุกธรรม เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัด ไม่คับแคบ พึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้ ให้ รับ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน อยู่กันเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ พัฒนาปรับปรุง ชีวิตเป็นยังอยู่ ให้ได้ประโยชน์ จากธรรมทุกธรรม เกิดเป็นการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทุกธรรมได้สำเร็จสมบูรณ์ตลอดเวลา สร้าง ชาวศิวิไล กัลยาณมิตรชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อาหาร เป็นพืชเป็นแร่ธาตุ ไม่นำซาก คนสัตว์สิ่งของมาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบไม่รวบรวมรักษากิเลสไว้ในตัว ไม่เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยุติการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ การบูชายัญคนสัตว์สิ่งของที่ทำให้เกิดซาก คนสัตว์สิ่งของ เกิดจากกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ที่ทำให้คนสัตว์สิ่งของไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ให้ร่างกาย เป็นคน ที่มีกิเลสสั่งสมอยู่ในตัว ให้คน เป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรก เป็นสัตว์โลกัน ให้สิ่งของที่เดิมเป็นที่อยู่ ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นสิ่งของที่เป็นไปตาม การยึดพื้นที่ของกิเลส เข้าแทนที่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิดภพภูมิ ที่เป็นอบายภูมิ เป็นภพภูมิ ที่ทุกข์ระทมสมสาร อยู่กันแบบไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวร กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน เป็นไปตามการบังคับควบคุม ของกิเลส กิเลสที่บังคับ ควบคุม คนสัตว์สิ่งของ เพื่อการยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เป็นบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เพื่อการรวบรวมรักษากิเลส ไว้ในตัว ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นกระแสกิเลส ที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เชื่อมโยง จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำกิเลส ธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นศูนย์กลางอู่มหาสมุทรของกิเลส เป็นศูนย์กลาง นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรม ที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดการยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิด การรุกของศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลส รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธาตุ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลสดึงดูดบอกเกิด ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ดึงดูดบอกเกิดให้เกิดเป็นธรรมกิเลส รวบรวม ธรรมกิเลส ไปตามท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บังคับธาตุ ที่เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน รวบรวมรักษากิเลส แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสที่มีอยู่ ในศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของกิเลสศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ที่กิเลสบังคับควบคุมได้ สร้างแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทบขอ บังคับหลอกลวงให้ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้เป็นคู่กรรมคู่เวร อยู่กันเป็นศัตรู คู่อาฆาตมาตร้าย เบียดเบียนจองเวร กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน เป็นทาส ให้กิเลสใช้ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานให้กิเลส ยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ผิดปกติไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ให้อยู่กันเป็นคู่กรรมคู่เวรเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส กิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเกิด แก่ เจ็บ ตาย เกิดเป็นซาก คนสัตว์สิ่งของ ให้คนสัตว์สิ่งของนำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้กิเลสที่มีอยู่มากในซากคนสัตว์สิ่งของ ธาตุที่กิเลสบังคับได้มากในซากคนสัตว์สิ่งของ เข้าสั่งสมรวบรวม อยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ รวบรวมแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ในโครงสร้างกทมขอบังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย บังคับให้เป็นภัยพิบัติ เป็นสงคราม ทำลายทรัพย์สมบัติ ทำลายอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ผิดปกติไม่ตั้งมั่น ดำรงอยู่ได้ เสื่อมสลาย เป็นวิกฤต เป็นปัญหาอยู่ตลอด กิเลสทำให้คนสัตว์สิ่งของบูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ ทำร้าย ทำลายตัวเอง ทำร้าย ทำลายซึ่งกันและกัน กิเลสหลอกลวงว่า ทำให้พัฒนาปรับปรุงชีวิตเป็นอย่างอยู่ ให้ดำรงมั่นคงอยู่ได้ กิเลสหลอกลวงว่าการบูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ เป็นการสั่งสมบารมี ทำให้เกิดความสุขความเจริญของชีวิต ทำให้นิยม บูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ กิเลสสร้างสถานการณ์เหตุการณ์เรื่องราวนำเสนอ วิกฤตอุปสรรค ปัญหา กิเลสหลอกลวง ให้คนสัตว์สิ่งของ แก้ปัญหาวิกฤต อุปสรรค ด้วยการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ หลอกลวงว่าเป็นการสั่งสม บารมี เพื่อแก้วิกฤตอุปสรรค ปัญหาที่กิเลส นำเสนอ สร้างเหตุการณ์เรื่องราวขึ้น ทำให้อยู่ในวังวน แผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ที่กิเลสบังคับหลอกลวงว่าการบูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ เป็นทาน ศีล สมาธิที่ปกติ เป็นการเสียสละ บางส่วน เสียสละ ผู้ถูกบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ เพื่อทำให้ส่วนรวม ที่ทำให้คนสัตว์สิ่งของ บางส่วน ดำรงอยู่ได้ ทำให้เจริญรุ่งเรือง จากการเสียสละ คนสัตว์สิ่งของที่ถูกบูชายัญ ที่เป็นการสั่งสม บารมี แท้จริงแล้ว กิเลสหลอกลวงให้สั่งสมรวบรวมกิเลสไว้ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ไว้ในซากคนสัตว์สิ่งของ สั่งสมแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ในโครงสร้างกทมขอที่เป็นภัยพิบัติ เป็นสงคราม ทำลายทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสปิดบัง หลอกลวงไม่ให้ ศรัทธาเลื่อมใสศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสให้อยู่ อย่าง ขาดแคลน เสื่อมสภาพไม่ตั้งมั่นอยู่ได้ หลอกลวงว่าซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นทรัพย์สมบัติเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ หลอกลวงว่าการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ การเรียนเดรัจฉานวิชา เรียนไสยศาสตร์ไสยเวท เรียนเพื่อบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ เพิ่มจำนวนปริมาณ ซากคนสัตว์สิ่งของ ให้เพียงพอ ต่อการขาดแคลนทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่กิเลสหลอกลวงว่าซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นทรัพย์สมบัติเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ หลอกลวง ว่าการเสียสละบางส่วน ทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ดำเนินไปได้ อย่างมั่นคงไม่เสื่อมสลาย ทำให้สุขสงบ ร่มเย็น เป็นการ สั่งสมบารมี แท้จริงแล้วกิเลสบังคับหลอกลวง ให้รวบรวมรักษากิเลสไว้ในตัว คนสัตว์สิ่งของไว้ในซากคนสัตว์สิ่งของ ที่ทำให้เกิดเป็นภัยพิบัติเป็นสงคราม ทำลายทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสยึดธรรมยึดธาตุไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดชันทัสโร ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ที่ร่างกายเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เสื่อมสลาย ไม่มีค่าไม่มีราคา ที่ทำให้คนสัตว์สิ่งของรับรู้ ว่าไม่มีค่าไม่มีราคา ทำให้ทำร้ายทำลาย ตัวเอง ทำร้าย ทำลายซึ่งกันและกัน อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ทำให้กิเลสบังคับหลอกลวงให้เกิดแก่เจ็บตาย เป็นวัฏจักรที่เป็นวัฏฏะสงสาร สร้างอบายภูมิ อยู่อย่างทุกข์ระทมสมสาร ไม่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้เรียนรู้ได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ยุติ ไม่ให้กิเลสยึดธรรมยึดธาตุไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เกิดการรวบรวมรักษาธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากธรรมทั้งหมดได้สำเร็จตลอดเวลา อย่างสมบูรณ์ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทำให้ยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ ยุติ การบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ สร้างทานศีล สมาธิ ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากธรรมทั้งหมดได้สำเร็จตลอดเวลา เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อาหารเป็นพืชเป็นแร่ธาตุ ไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ยุติเดรัจฉานวิชายุติ ไสยศาสตร์ไสยเวท ยุติการเรียน บูชายัญคนสัตว์สิ่งของ ให้เกิดเป็นการเรียน บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรวิชา เป็นวิชาของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทุกธรรม เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สำเร็จสมบูรณ์ตลอดเวลา ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร